สวัสดีครับผม Dew Minecraft เกม Minecraft นะครับ วันนี้เราจะมา จัดอันดับ 3 อาหารที่เพิ่มหลอดอาหารเยอะที่สุด ในเกมนะครับ จะมีอะไรกันบ้างก็มาดูกันเลยครับ นะครับกลับมาแล้วครับ นะครับ อันดับที่ 3 ก็จะเป็น ข้าวนะครับข้าว จะใช้วิธีการหลักครับก็ ข้าวเรียงกัน 3 อันเลยนะครับ crafting table ครับอัน3ช่องนะใช้ crafting table ในการ craft นะครับ คลิกเข้าไป นี่นะครับ มันจะเพิ่ม 2.5 นะครับ 2.5 หลอด เอาง่ายๆคือ 2 หลอดครึ่ง อันนี้ก็จะเป็นพวกเนื้อสเต็กรวมหมู แบบมาแค่นี้ มันจะเพิ่ม 3 หลอดครึ่ง ใช่ มันจะเพิ่ม 3 หลอดครึ่งนะครับทุกคน ต่อมาอันนี้ อันดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยว ขอทรมานชีวิตตัวเองก่อน
มึงบอกวิธีครับด้วยดิ
วิธีครับของใคร
วิธีครับเลย ของยูทูบ
อ๋อ ไอ้เห็ดเหรอ เดี๋ยวนะ
เผื่อคนดูอยาก
ทำง่ายมาก เราต้องทรมานตัวเองสักหน่อย อันนี้มันจะเพิ่ม 6 หลอดถึง 6.5 หลอดเลยนะครับ มันเป็นอะไรที่ดีสุดๆไปเลยแหละ มาอีกครึ่งหลอดอีกครึ่งหลอด เนี่ยนะครับ วิธีการครับก็ใช้ crafting table ในการครับวิธีครับก็ถ้วยเห็ดแดง เห็ดดอกไม้สีเหลืองดอกไม้แบบนี้นะครับ แล้วก็เห็ดสีน้ำตาล แล้วก็มาครับแบบนี้เลยครับถ้วยเห็ดดอก แล้วก็ดอกไม้นะครับ เราจะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับลองกินกันเลย นี่นะครับมันจะเพิ่มหลอดเลือดแบบโอ้โหโคตรเยอะเลยนะครับ
เย็ดเคช่องนี้มีสาระด้วยว่ะ
อยู่แล้ว ก็เป็นไงกันบ้างครับ เกี่ยวกับแบบนี้
ส่วนช่องผมนี่ไม่มีสาระเลยนะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
คลิปนี้ก็
ก็ จบเป็นเพียงเท่านี้แหละนะครับ ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับใครอยาก ไปติดตามช่องเพื่อนผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องเพื่อนผมไว้ให้นะครับ ก็คลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้ครับ